ทำไมต้องเขย่าให้มันฟูเหรอยังไง
เธอต้องห้ามมองด้วยเธอหันหลังมาแล้วเธอแก่แน่หน้ากล้อง
มันก็เห็นในกระจกเหมือนเดิม
ก็หันหน้ามานี่ไงไม่ต้องเออ ให้ทายก่อนว่าสีอะไร อย่าเพิ่งตอบอ๋อ
มีสีอะไร
ขอบคุณค่ะ
ขอสีเขียดไม่เอาสีหรอกขอสีเขียด
เราไปดูสองเขาก่อน
เดี๋ยวดูหน้าดีก่อน พี่ว่าหน้าเหมือนหยองอะตัวนี้นะ
หน้าเหมือนเฟิร์น
พี่ว่าหน้าเหมือนหยองแน่นอน เออหน้า
อุ้ย
อุ้ย
ได้ตัวไหนนี่ เอ้า แล้วไม่มีสีชมพู
เอาการ์ดมาดู
มันเป็นอะไรทำไมมันเหมือนปลาบูจังอะ
น้องได้ตัวนี้
<laughs> ปากจูด้วยนะ
เนี่ยสรุปเอาตรงนี้เหรอ
เอา
สรุปเต้นเนี่ย
ไปเต้น มันไปเต้นเธอ
ยังมีกล่องใหญ่อยู่แบบนึง
มันไปเต้นเธอมันไปเต้นเธอ
ได้ตัวอะไรทำไมไม่เหมือนน้อง
เออไปเอาหมูเด้งเรามาเร็วกล่องสุ่มเราอะ
มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
มาด้วยนะ
เอาตัวอะไร
ตัวนี้แหละที่หยองได้ของเขามีอีกตัวหนึ่ง
อ้าวคุณดาหายแล้ว
มีใครจะ F ไหม มีใครจะ F ไหมครับตัวนี้ผมจับเวลา5 นาที1 นาทีพอ
พี่ครับ พี่ครับ พี่แต้วครับพี่แต้ว CF ครับ
ไม่ให้
เอา
อันนี้เหรอ
จับเวลาแล้ว1 นาทีมา มีใครจะเอาไหมครับ
CF ไม่ได้หรอ
จำนวนมา เริ่ม
ถูกไหม
คุณนักดนตรีโคตรตลกเลยอ่ะตัวเนี้ย
เริ่ม
หยองดูนี่
เวลาอีก45 นาที
วินาทีไม่ใช่นาทีวินาที
อุ้ยหน้าดำมาก
บอกใครอ่ะ
หยองกำลังปล่อยตอนนี้
ปล่อยให้ใคร
ก็รอคน F โอ้โหงงมาก
F เท่าไหร่
ยังไม่ได้บอกเลย
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่100 บาทนะครับ มีใครจะเอาไหมครับ
แต่ผมเปิดปีนะครับ
ของผม105 บาทครับ
มีจุ่มตัวใหญ่เอาไหม
คุณเห็นหมูเด้งเขาไหม
เอา101
เด้งเน่าคุณเหรอ
ใช่อันนี้เขาไปปลาโป่งได้
อีก10 อีก10 วิ9 8 7 6
นี่ไงนี่
5 4 3 2 1หมดเวลาครับ
มี1,000ด้วยนะเมื่อกี้น่ะ
หมดเวลาครับไม่ขายครับ
เอา เออ
เกลียดมาก อันนี้ของเราเหรอ
ให้เลือกหนึ่งอัน
เอาเลือก
อันนี้ลูกค้าครับ
พี่ดาราเลือกได้เลย
อันนี้เป็นหมูนะครับ เป็นหมูเด้งนะครับ คุณลูกค้าครับอันนี้
อันนี้ไม่มี
อุ้ยวันนี้พี่ดาราเขาเลือก
เราจะเริ่มต้นที่ 19 บาทครับ
ให้เลือก มันมีสองอันให้เลือกเอา
19 บาท 19 บาทหนึ่งครับ
สองอันเหรอ
19 บาทหนึ่งครับ นี่คือหมูเด้งนะครับ ผม
อุ้ย
หมูเด้งตัวนี้สามารถนอนกอดได้นอนหมุนได้นะครับผม
พี่ดาราให้เรานะทุกคน
มีใครสนใจไหมครับ
ให้แกะเลยเหรอแกะเลยไหม
แกะเลยไหม
จะถ่ายให้
19 บาท นี่ 19
อุ้ยพี่
อันนี้
บาทครับ
ดารา
แป๊บนึง
19 บาท
แกะดู
นี่
แรงมาก
กำลังจะเสีย
อุ้ยเอาดีๆนะ เลือกให้มันถูกตัวเองนะคะ
อ๋อเรียกเจ้าของกันทีขึ้นหาเจ้าของตัวเนาะ
นี่หน้านี่คือมึงอ่ะ
ขอบคุณพี่ดารานะคะ อุ้ยอุ้ยสีสวยมากอ่ะ เยาบาหนาพูด
เฮ้ยสีม่วง
อุ้ย
เป็นอย่างอีก อุ้ยขอบคุณค่ะ
อุ้ยหน้าเหมือนกันกับตัวสีชมพูเราเลยใช่ปะ
ใช่ หน้าลายเละเหมือนกันเลย
อุ้ยดาราละเอมากเลย
อุ้ยอุ้ยเหมือนใบเฟิร์นมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ดารา
เอาตังมา290
ไปเอากับพี่แม็กค่ะ
เอา
ตายแล้วขอบพระคุณมากค่ะเดี๋ยวไปเข้าไลฟ์ต่อ
เอากล่องไป
ออกมาแล้ว
เอาไปขายเถอะไป
อันนี้เป็นยังกากคุณพ่อค่ะ
ไม่ของหยอง
นี่ตุยบ่
ของหยองไม่ขีดนะแต่ออกจากของเราตลอดเลยอะ
ไลตั้ง
นั่นแหละ
ยังมานี่
รัวมากค่ะตอนนี้จะใส่ไป
ใส่ชุดร้องเพลงเลย
มันเหมือนลัง
พี่นนท์
มันเหมือน ลังหมูเลยอะ
ยุบแล้วโอ้ ยุบแล้วโอ้ยผมฉันโอ้
ไลตั้งไป
โห วันนี้คือ ผม
เอาจริงๆแล้วทุกคน630 637ท่านนะครับ640นะครับเราเอาจริงแล้วนะครับผมจะนับมาแล้วมาแล้ว
แค่เอาวาง
คุณลูกค้ารอสักครู่เอาอีหยังมาเนี่ยเอาคือแพ้กันเก๊
ไป นะครับผมอันนี้ผมเอาจริงแล้วครับอันนี้เอาจริงแล้วเราจับเวลาเลยนะครับ
ไปแล้วเอา
เอาอีกกล้องนึงที่ใส่
ไปขึ้นช่องยายฟิล์มเหรอ
อยากพี่มาตรงนั้น
จะต้องไปขึ้นช่องยายฟิล์ม
อันนี้เราจับเวลาจริงๆแล้วนะครับเริ่มต้นที่
ถ้าเราขึ้นช่องฉันมันอาจจะไม่ถูก
100 บาทนะครับผม
เอาไปอยู่ด้วยกัน
ได้ตัวใด
มา
พี่ดาราเชิญใหม่หน่อย
จับแล้วนะครับผม
เอาไปเลย
มันดีเหรอเกาตัวนี้นะครับเริ่มต้นที่100บาทนะครับผมใครที่
ฮะ
ดาราซื้อให้หยอง
หมดเวลาปุ๊บแล้วเลขมันขึ้นมานะครับผมทุกคนรับไปเลยนะครับผมแล้วก็มารับเอาข้างหลังเวทีด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ให้นะครับ
ซื้อให้เฟิร์นอันหนึ่ง
นี่เลยนะครับผม
ไปอยู่กันที่มันนะ
อีก 40วิครับ
ก็ไม่เฟิร์น
เอาถ้าได้ตัวนั้นติ
มา มีคนมาแล้วนะครับ 1,000นะครับโอ้โหเยอะมากเลย 1,000 บาทนะครับ 1,000 มีใครจะ ทับไหมครับผม 1,000 มาแล้วครับผม
ก็ขายตุ๊กตาครับพี่น้องค่ะ
เอาเฟิร์นมาปล่อยให้เอฟ ขายไหมรอบนี้ขายจริงๆครับรอบนี้ขายจริงเหลือเวลา20วินะครับคือมารับได้เลยหลังเวทีนะครับ มีใครจะถมทบไหมครับ
สมทบ นะคะ
มีใครจะถมทบไหมครับ
ทบไหมคะ
1,000มาแล้วนะครับผม 1,800ท้าย 1,700ท้าย6
แม่
4 3 2 1ตุ้ม
หมดเวลาครับ
หมดเวลาค่ะ
พี่อย่างนี่ USER นี่ มารับไปเลยครับ1,000 บาท
เดี๋ยวบอกดิ
แล้วเขาส่ง
มาประมูลผลไม้ก่อน
ใคร
มารับเอาหลังเวที
ก็จะเมาอีก
ตั้มครับ
ได้ครับ
มาประมูลผลไม้ช่วยพี่หน่อย
ประมูลผลไม้
เร็วคืออุ้ย
มีแต่กรรไกรเล็ก
ขอบคุณค่ะแต่งหน้าต่อก่อนเนาะ
ตัดจริงเหรอตัดเยอะไหม
น้องเฟิร์นปล่อยเท่าไหร่ <laughs> มีคนอยากได้ตัวกับพี่เฟิร์น
เดี๋ยวคนส่ง
พี่มารับเอาเลยนะครับข้างหลังเวที
เดี๋ยวหนึ่งรถเก๋งกำลังมา
เขาแต่งหน้าอยู่
พี่ชื่อ ต้าวหยองเหรอ อันนี้เอาจริงไหมนี่
เปิดประมูลแข่ง เปิดประมูลแข่ง
ประมูลแข่ง
ชนะดิเปิดประมูล
อุ้ยนอนดีกว่าสวยอยู่
แต่
นอนดีกว่า
เขานะ
ถ้ายืนหลอกที่ไหนแยมอยู่คือน้องแบวน้องคนนั้นเนาะพี่ยิงไปมาให้น้องน้องนางบูบักคัก
แบบว่าทั้งนั้นเปิดประมูลตุ๊กตาหน่อยทั้งนี้เปิดประมูลตุ๊กตาใหญ่
ฉันบ่แพ้เด้อ
อยากได้
แอร์ใหม่เขาก็เย็นแล้ว
หัว
หนาวไหมล่ะ16 องศาแต่ว่าแบบเครื่องใหญ่มากนะ ไม่สงสาร
เดี๋ยวรอพี่อันนี้ พี่มาร์คไปเอากล่องจุ่มใหญ่มาอยู่ ผมอยากได้ยกบล็อกมากแต่ผมไม่เคยเจอแบบยกบล็อกสักที ก็เลยให้พี่เขาไปเอามาให้
ลงกันมาเนี่ยทำการ
แล้วผมจะมาแกะทีเดียววันนี้เลย
เลยเอาถอดบล็อกออกไง ปิดทุกจังหวัด
ของประมูล
ทำไมไม่บอก อยากได้แบบยกบล็อกใหญ่ๆเลย
ประมูลตัวนี้ด้วย
อยากได้มาก
ไหน
เดี๋ยวตัวสุดท้าย เดี๋ยวไปเอาของเพื่อน
เร็วๆอยากแกะแล้ว
ประมาณ2รถเก๋ง
ปลาส่งกล่องจุ่มให้ นี่ไงผมซื้อกับพี่มาร์คเราไม่รู้ว่าเท่าไหร่ น่าจะพันกว่าบาทอยู่
อันนี้สเปรย์เราหรือสเปรย์หยอง
ผมไม่อยากจุ่มตัวเล็กๆแบบนี้มันไม่คืออยากได้แบบจุ่ม
มาแล้วเรียกนะ
จุ่มกล่องใหญ่
ไปแต่งตัวค่ะไปห้องน้ำค่ะ
สวัสดี800นะครับ
ไปดีไหมตอนแรกไปเต้นหมู่นะ4-5 คนแต่ว่าตอนนี้มาเต็ม
อ้าว หายหมด มาภูเก็ตบ้างเดี๋ยวไปเอาครับ นี่เก็บใส่กล่องให้ ที่ติดหลังโทรศัพท์ตามหมดยังครับ หมดแล้วครับ ยกบล็อกเอาตัวไหนลาบูบู Power Puff ที่มันมีแค่หน้าเป็น อยากได้แบบไหนยกบล็อกมีเยอะ บูบูก็อยากได้ยกบล็อก มีบูบูแล้วก็มีตัวอะไรที่ผมเคยได้อะมันจะมีแค่หน้า เป็นตาสีสี มาอุบล เอากล่องจุ่มไปให้ เอ้ยครับผมเห็นแต่คนได้หน้าเวทีก็เลยอยากได้ผมเคยได้หน้าเวที ครั้งเดียว พี่เขาซื้อมาจาก ญี่ปุ่นหรือเปล่าน่าจะญี่ปุ่นเนี่ย เบบี้ทีนน่าจะเบบี้ทีน ที่เคยได้เบบี้ทีน นั่นแหละเบบี้ทีน นี่มีตัวนี้ตัวนี้ พี่กล้วยเอามาให้จุ่มอยู่ไหนล่ะ อยู่นี่ ไปขอกับพี่ก๊อต พี่ก๊อตไม่ให้หรอก ผมไปจุ่มมาผมได้สีขาวที่พี่เต้ยได้ยกบล็อกมาหน้าเวที ก็เลยไปขอจุ่มกับพี่เต้ยมาแต่ว่าอยู่กับพี่แต้ว นี่ตัวนี้ สีม่วงด้วยพี่ กล้วยเอาให้ น่ารักตอนนี้ยังไม่มีชื่อนะครับ <coughs> น้องชื่อกล้วยหอม ตั้งเลยน้องชื่อกล้วยหอม พี่กล้วยเอามาให้ก็กล้วยหอมไปเลย เบบี้ทีมมีหลายเวอร์ชัน เอาเวอร์ชันที่สวยที่สุด ผมจะไม่ตัดเล็บเลย น้องมันม่วง หอมถอดไข่แห้งพี่เนนกลับมาอยู่ไกลๆนี่เนาะ สวัสดี800นะครับ ตัวเสื้อเขียวนี้ประมูลไหม <laughs> ไม่ประมูล เป็นตัวที่ผมใส่บ่อยที่สุดละ ไม่กินเด็กนะไม่กินไม่กิน น้องมันม่วงอยู่บ้าน กับ ชิโมโม่ มีชุดให้น้องเปลี่ยนแค่2ชุดเองตอนนี้น้องใส่ชุดกบอยู่บ้าน แล้วก็จะมาเปลี่ยนเป็น มาริโอ ไม่ตอบอะไรของพี่เลยคิดถึงเมื่อวานไม่ไลฟ์วันนี้เล่นวันนี้อยู่โคราชครับ แล้วพี่มาร์คไปเอากล่องจุ่มให้อยู่ แอร์ใหม่เหรอแอร์ใหม่ครับ แบบเย็นสบายมาก ถ้ารำเรื่องใหม่ผมน่าจะหลับแซบมากกว่านี้ เขาสิคุยกับเฮาโดนปานใด
มาดู
มันบ่สำคัญบ่มีคนที่ใช่ก็เป็นได้แค่คน
มาแล้ว ยังไม่ครึ่งรถนะ ยังไม่ครึ่งรถนะ
เปิด
เหลืออีกบักหลายเหลือประมาณ10%
กล่องสุ่มค่ะกล่องละ120 บาท
เนี่ยตามราคา
โอ้ ไอ้กล้องนี้เท่าไหร่
นี่
อันนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ
กล้องนี้เท่าไหร่
นี่
ว่าหมายถึงทั้งเบิดเลยอ่ะ
หก
ขายเป็นโตดดิ6,000
โบ มันมีหกกล่อง
1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 6เฮ้ย 1,000 2,000 3,000
3,200
ทั้งเบิดนะ
6 6 3 6 5 30
พี่ไม่ต้องแล้วแหละ
ประมาณ 36 3,600 3,500เนี่ยตัวนี้หอม ลาบูบูกับมีเด้ลาบูบู850
บอนี่แมว
อยากได้อันตัวที่ตัวใหญ่ตัวน้อยๆกับมีลาบูบู
ขอสปอนเซอร์หน่อยครับ อันนี้ก็น่ารัก เปิดตัวหอมๆมันมีกลิ่นเด็
นี่หอม เดี๋ยวตัวอย่างมาให้ รีเครื่องรถวันนี้
ปาดเพราะเราหลักไปวะ ปาด ไอ้มาร์คไปซื้อสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละจริง ผมอยากได้มากยกบล็อกอ่ะ นี่อยากได้กล่องใหญ่ๆเนี่ย เหมาเลยครับ
เนี่ยไอเนี่ย
พี่เขาขายเหรอครับใช่ครับระวังร้อนหนาวนะ เอาเป็ดหน้าบึ้งเวอร์ชั่นยกบล็อกไหม
มีเป็ดครับมีเป็ดก็มีอันนี้นี่จะเป็นแบบนี้หอม
อ๋อตัวหอมไม่หอมจริง
เป็ดก็มี
ตัวนี้สวย
เอาไหมจะเอามาให้ดู
เปิดเลย อันนี้หอมมันบอ
เมียน
อันนี้ค่อยเอาเมาส์
เสร็จโอ้มันเหลือจะบอกอ่ะเหลือหาบอก เหลือหาเพราะว่าเบี้ยวหนึ่ง
อันนี้เท่าไหร่ราคาเต็ม จุ่มตัวหอมเบบี้ทีน มากระลองหอมมากเบบี้ทีน ได้แล้วคราวนี้ <laughs> ต้องขอไปดูที่เจ้ามาฟาดแบบยังมาเบิดอีกเด้
เหลือประมาณ10 กว่าถุง
กล่องนั่นแหละ กล่องนี้เหมาเลยกล่องนี้เหมาแล้ว ต่อไปก็จะเป็นกล่องนี้ อันไหนมากระลองครับตัวไหนมากระลอง ที่น้องเอานั่นแหละ นี่เหรอ กล่องนี้ดอกมากระลองกล่อง เอาชุดเขียวกลิ่นหอมนั่นพ่อจะไม่ติด <laughs> พ่อไม่รู้หรอก อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่หอมไม่หอมอันไหนอ่ะ อันนี้เหรอ กล่องเหลืองอันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมทุกคน อันกลิ่นหอม เอฟักดีกำลังรับชม อ๋ออันนี้แต่ว่าขอเป็นกลิ่นมะกะลองใช่ไหมครับ ใช่ อันนี้ก็ แล้วเอาสองอันสามอัน สี่อันห้าอัน <laughs> พ่อไม่มาหรอก ไอ้กระเป๋าเป็นพวง อยากได้ กล่องใหญ่แมวขวาง มันมีรูปไหมอ่ะอ๋อมีอยู่ นี่
ฟิล์ม เธอมาดู
ว้า
เหลืออีกประมาณ10กล่องอยู่เรื่องรถ10 เซต
พอแล้วพอแล้ว
อันนี้ลาบูบู
ไปใช้เต็งหนาวะนี่
เนี่ย
อ๋ออันนี้คอยได้แล้วคอยได้สีเดี๋ยววะ
อันนี้เป็ด
อันนี้ไง เป็ดหน้าบูด
ใครจะทำอะไรมีหมดนะครับ
<laughs> นี่ไงเป็ดหน้าบูด อันนี้ก็น่ารักนี่ อันนี้มันอันน้อยโพด
เป็นพวงกุญแจตุ๊กตา12ราศีก็มี
อยู่ใส่
ทั้งรถโอ้ วันนี้อีก3เที่ยว
จะมาอีกเด้อ
ยังไง ต้องควร
ก็
ต้องซุ่ม อะไร
ไม่มีอะไรครับ
ว่าสั่งของมา
เจ้าอันไหน
เอาอีหยังคอยเบิ่ง
เดี๋ยวได้ตั้งไว้
อันนี้แหละอันนี้ ผักอันไง
สองเซต
อันนั้นเป็นหักเป็นตะแพง